ตอนนี้ชาวบ้านอยากรู้แล้วท่านเขาดูผ่านไลฟ์สดอยู่เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยซีเซียม137เนี่ยหลอมหรือยัง แล้วควรที่จะรับมือยังไงนะตอนนี้
เมื่อกี้ท่านฟังผมพูดไหม
ฟังอยู่ครับท่าน
คือในกระบวนการของมันเนี่ย ณขณะนี้เราไม่มั่นใจว่าตัว อุปกรณ์นั้นเนี่ย หลอมหรือยัง นะครับเพราะว่าเวลามันเข้าไปแล้วมันสลายตัว มันเกิดการเผาสมมุติมันเข้าไปแล้วนะฮะมันเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนสภาพเป็นของเหลวคือเป็นเหล็กเหลว แล้วก็ไปอยู่ในเหล็กซึ่งในเหล็กนี่จะไม่อยู่เพราะว่า ด้วยคุณสมบัติคือความร้อนขนาดพันเนี่ยมันจะไม่อยู่ด้วย มันจะพอ600องศาเซลเซียสมันจะหนีออกไป กลายเป็นฝุ่นเหล็กตอนนี้มันเป็นฝุ่นเหล็กไปแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็บอกไงว่าผมไม่ยืนยันว่าตัวนั้นคือคุรุภัณฑ์ไอ้อุปกรณ์นั้น
แล้วถ้าเป็นฝุ่นเหล็กเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
เป็นระบบปิดครับเป็นระบบปิดเป็นการเผาเป็นระบบปิดนะอย่ากังวลนี่เราวัดรอบโรงงานแล้วครับรอบโรงงานไม่ใช่โรงไฟฟ้านะรอบโรงงานไอ้หลอมเหล็กเนี่ยไม่มีครับเราตรวจสอบแล้วไม่มีครับ
ไม่มีรั่วออกมา
ไม่มีรั่วออกมาเลยครับไม่มีเลยครับก็คือบริษัทที่เขาเก็บตัวแบ็ค กี่ประมาณกี่กระสอบแล้วที่มีปนเปื้อนซีเซียม24 ตันเนี่ยก็มีอยู่กระสอบหนึ่งก่อนหน้าที่เราจะไปเห็นนะเข้าไปถมที่ พอถมที่ไอ้ด้านหลังโรงงานเขาผมจัดการแล้วให้เจ้าหน้าที่ทางเราเข้าไป ขุดดินทั้งหมด นะขุดดินเคลียร์พื้นที่ให้คลีน นะแล้วก็เอาดินที่ปนเปื้อนนะมาใส่กระสอบเหมือนเดิมแล้วก็ยกมาอยู่ในโกดังที่รวมกับเพื่อนมันนะฮะที่มีปนเปื้อนนะครับมาอยู่อันนี้คือปิดล้อมหมดแล้วผมต้องบอกท่าน เดี๋ยวไปมีข่าวว่าอ้าวมันมีเหลือตรงนู้นนี่ผมบอกเลยนะมาตรการต่อไปต่อจากนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นมาตรการที่เราจะดำเนินการกับทาง คนที่เกี่ยวข้อง ผมถึงบอกวันแรกกับท่านผู้ว่าว่าหาคนนั้นให้เจอพอเรารู้ว่าซีเซียมตัวเนี้ยมันอาจจะนะครับผมไม่ได้บอกว่า 100% นะฮะมันอาจจะ เป็นอุปกรณ์นั้นแหละที่เข้าสู่ระบบหลอกซึ่ง 50-50 ตอนนี้ผมไม่ยืนยันว่า 100% แต่ 50-50 ไม่ได้
พอจะระบุพื้นที่ได้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน
ได้แต่ก็อยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ข้างๆเขาแหละครับ
อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
แต่ว่าอยู่ในบริเวณของเขา
ขอบคุณค่ะ
นะครับแล้วเขาไปเราไปทำตามกรรมวิธีขุดล้อม ให้เกินกว่าพื้นที่หน่อยนึงนะครับเราใส่กระสอบกลับคืนละหมดแล้วพอเราขุดก็มีเครื่องมือตรวจอีกทีนะไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยมันมีไหม คือตรวจเช็คอีกที นะพวกเรามืออาชีพนะเรา ก็กลัวเหมือนกัน ไม่ใช่คนอื่นกลัวนะเราก็กลัวเข้าไปทำงานเนี่ย
ประเด็นคือส่ง ซีเซียม 137ยังหาไม่เจอ
เดี๋ยวท่านพูดคำให้ถูกต้องสิ
ชัดไหมครับ นะครับเนี่ยถ้าหากเจอชัดเจน ต้องมีรูปร่างต้องมีรูปร่างชัดเจนให้เจอเพียงแต่อนุมานไว้ว่าใช่ณตอนนี้และข้อสำคัญก็คืออุปกรณ์ที่ท่านไปวัดระยะห่าง กับสิ่งที่วัด มันไม่น่าจะวัดซีเซียม137ได้ นะครับที่มันออกมาชัดเจนนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันมานะครับ ประเด็นที่สองที่ผมไม่บอกก็คือว่าณตอนนี้ยังหาตัวจริงๆตัวเป็นๆของซีเซียม137ไม่เจอใครเป็นคนเอาออกใครเป็นต่างๆมันผ่านมือกี่มือผ่านคนกี่คนมันฟุ้งกระจายไปเท่าไหร่มันจะเป็นภัยต่อคนปราจีนบุรีอีกเท่าไหร่คำถามก็คือว่าคนของรัฐ
ต้องให้ความรู้เรื่อง ฟุ้งกระจายที่ว่า
บุคลากรของรัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรับผิดชอบจะตอบสังคมในมุมกว้างอย่างชัดเจนได้อย่างไรคำตอบสุดท้ายคือเมื่อไหร่ครับ
เชิงเทคนิคก่อนว่ามันไม่ใช่ศพนี่คือมนุษย์นะฮะ ท่านอย่าใช้คำว่าศพเดี๋ยวข่าวเข้าไปสับสนว่ามีคนตาย ไม่ใช่ศพ
คือสร้างอะไรครับให้มันเจอว่ายังไม่เจอสร้าง
เดี๋ยวผมกำลังจะพูดวิธีถามท่านนะ
ผมได้เรียนให้สื่อมวลชนทุกท่านทราบนะครับผมใช้หลักวิชาการผมใช้เครื่องมือนะครับวัสดุกัมมันตรังสีที่สูญหายนะครับผมโฟกัสที่ตัวที่สูญหายก่อนนะครับถึงแม้มันอยู่ในสภาพเดิมนะครับเครื่องมือที่เราใช้ในการตรวจสอบนะครับปัจจุบันนี้ที่เราใช้เครื่องมือในการตรวจสอบเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะวัดระดับรังสีที่มันแผ่ออกมาในระยะ1 เมตรนะครับขอให้ท่านนะครับที่ถามผมเนี่ยนะครับมีความชัดเจนในประเด็นนี้นะครับไม่ใช่ว่าเครื่องมือไหนตรวจสอบซีเซียม137ไม่ได้ซีเซียม137นะครับมีค่าพลังงานเฉพาะของเขานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถใช้เครื่องมือที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเรามีอยู่ทำการตรวจสอบได้สิ่งที่ท่านกำลังจะบอกว่ามันมีการฟุ้งกระจายนะครับผม ยืนยันนะครับผมเป็นคนลงพื้นที่ตรวจสอบเองขอให้ท่านนะครับมีความเข้าใจในสิ่งที่ผมเนี่ยพยายามที่จะอธิบายว่าไม่มีการฟุ้งกระจายสู่สิ่งแวดล้อมประชาชนรอบพื้นที่โรงงานในอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอกบินทร์บุรีนะครับและจังหวัดปราจีนบุรีไม่ได้รับผลกระทบจากกรณีการ เปื้อนนะครับหรือการปนเปื้อนของซีเซียม137ในโรงงานหลอมโลหะนี้ครับ
นะฮะแต่ที่เราทำการสอบสวนมาเนี่ย สรุปได้ความว่า ของชิ้นเนี้ยนะฮะ ในประเทศไทยเนี่ยขึ้นทะเบียนกับทางปส.ทั้งหมด นะครับแล้วมีเพียงชิ้นเดียว ที่หายไป นะฮะเราก็เลยมาอนุมานว่าอาจจะใช่ก็ได้ นะครับเราประเด็นการสืบสวนก็คือ ทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ต้องโดนสอบสวนหมด นะพนักงานที่ไปโหลดขี้เถ้าออกมานะฮะที่เห็น วัตถุชิ้นนี้กลิ้งอยู่ที่อ้างว่าเห็นนะครับก็โดนสอบสวนไปแล้วนะครับเราได้ตรวจสอบ ทั้งรถ นะฮะรถที่มาขนขี้เถ้าออกไปนะฮะทั้งพนักงานตัวพนักงานเอง นะครับเกี่ยวกับสารตกค้างต่างๆเรายังไม่พบนะทางตำรวจจะเกี่ยวข้องกับคดีอาญาเท่านั้นนะครับในส่วนเรื่องความชำนาญการพิเศษเนี่ยต้องให้ทางปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเป็นคนคอยช่วยเหลือเรานะครับบริษัทฮะนะฮะกล้องตรงนั้นเนี่ย มุมกล้องเนี่ย มันมีความละเอียดไม่เหมือนกัน นะฮะตรงนั้นเนี่ยตกมาเท่าที่สอบปากคำได้คือ ที่คนเห็นที่อ้างว่าเห็นนะครับบอกว่าเห็นวัตถุกลมชิ้นเนี้ยอยู่ใต้บันได นะที่สอบสวนมานะครับแต่ไอ้ตรงใต้บันไดอ่ะมุมกล้องมันไม่เห็น นะครับ อันนี้อยู่ขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนอยู่ครับ
เพิ่มเติมนิดนึงนะคือบังเอิญเมื่อคืนผมเจอกับเจ้าของโรงพยาบาลเนี่ย เขายืนยันเลยนะครับแล้วเขาส่งไอ้ไปซื้อเหล็กมาเลยเขาบอกเขาซื้อจากภาคอีสาน ไม่เกี่ยวที่นี่เลยเพราะฉะนั้นไม่มีเขายืนยันนะ
สับสนนะ เขาบอกท่านเนี่ย ท่านก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเชื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อนะครับตำรวจเขาหาข้อมูลอยู่ว่ามันมาจากไหนกันแน่นะครับ กรณีซีเซียมเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆในท้องตลาดเหมือนถั่วเขียว ใช่ไหมครับ แล้วก็มันอาจจะมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าที่อยู่ในกำกับของเราเนี่ยมันมีทะเบียน สารพวกนี้มันอยู่ลำพังไม่ได้มันต้องอยู่ในหีบห่อหรืออยู่ในชิลดิ้ง มีตัวตนมีรูปทรง นะฮะอย่างกรณีนี้คือทรงกระบอก ถ้าหายแล้วก็ไม่แจ้งแล้วไปเพ่นพ่านในโรงหลอมเนี่ยก็โดนนะ กฎหมายมีอยู่นะฮะ